สวัสดีค่ะนั่นเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้นะคะดาวก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ วันนี้นะคะ จะมาลดโปรราคาพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระไซส์ถุงเบอร์10นะคะโคนต้นโตลำต้นอวบแบบนี้เลยลำต้นแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดแรกๆที่เอามาเลยนะคะ คัดเอาไว้เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นถุงเบอร์14นะคะ แต่พอดีนะคะ ต้นไม้ที่คัดเอาไว้นะคะ มีเหลืออยู่แค่100กว่าต้นนะคะ พอดีมีอยู่ประมาณ500ทีนี้ลูกค้าที่สั่งมาเนี่ยนะคะ ต้นไม้หน้าร้านที่ขายไม่พอก็เลยแบ่งชุดนี้ให้ไปนะคะ ทีนี้เหลืออยู่แค่100กว่าต้นนะคะ ก็เลยไม่เปลี่ยนถุงเบอร์14แล้ว เปลี่ยนไปก็ขายไม่พอนะคะ เพราะว่ามีแค่100กว่าต้นเองนะคะ ดาวก็เลยเอามา ลงคลิปลดราคาพิเศษขายลูกค้าเลยนะคะ ชุดนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ถุงเบอร์10นะคะ ไซส์90ถึง1เมตรโคนต้นโตนะคะโคนต้นโตแบบนี้เลยลำต้นอวบแบบนี้เลยนะคะ เรามีเหลืออยู่แค่100กว่าต้นนะคะ ชุดนี้มีเหลืออยู่แค่100กว่าต้นโคนโตแบบนี้เลยนะคะต้นไม้พุ่มสวยมากลูกค้าดูนะคะ พุ่มแบบสวยมากเลยหมอนทองแคระหนึ่งต้นก็คือแบบจะได้พุ่มสวยแบบนี้เดี๋ยวดาวขยับให้ดูเนาะดูนะคะ อันนี้แค่หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็แค่หนึ่งต้นนะคะ ลูกค้าจะได้แบบพุ่มทรงสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยทุกต้น ต้นไม้ที่เราคัดออกมาเอาไว้เพื่อที่จะเปลี่ยนถุงเบอร์14เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่ต้นไม้ต้องสวยทุกต้นนะคะ ชุดนี้มีอยู่แค่100กว่าต้นนะคะ ไซส์90ถึง1เมตรเลยนะคะ วันนี้ดาวลดโปรราคาพิเศษให้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้เราขายกันแค่ต้นละ250 บาทนะคะ ขายราคาเท่าต้นเล็กเลยนะคะ250 บาทเนี่ย ขายราคาเท่าไซส์ถุงเบอร์10ไซส์เตี้ยอันนี้เลยนะคะ เป็นต้นใหม่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์18เป็นต้นสูง1เมตรแล้วนะคะ ชุดนี้ ดาวลดโปรราคาพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ ชุดนี้ต้นละ250 บาท 1 กล่องใส่ได้อยู่ที่4 ต้น ค่าส่งกล่อง250 บาท รวมส่ง4ต้น1กล่องแค่ 1,250 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นละ250 บาท ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ลูกค้าดูนะคะ อันนี้แค่1ต้นเองนะคะ1ต้นเองนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูอีกดูนะคะนี่ดูโคนต้นนะคะ ดูโคนต้นลำต้นแบบโตมากเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ สวยมากอันนี้ต้นเดียวนะคะ แค่1ต้นนะคะ ดูนะคะ ลำต้นโตมากโคนต้นแข็งแรงมากแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูนะคะเนี่ยโคนต้นแบบโตมากบึกมากเลยนะคะ ชุดนี้เปลี่ยนถุงเบอร์ 14 ปุ๊บก็จะขาย 500 บาทแล้วนะคะ ชุดนี้แต่พอดีมันมีแค่100กว่าต้นดาวก็เลยไม่ขายนะคะ ดาวก็เลยไม่เปลี่ยนนะคะ ดาวก็เลยเอามาโพสต์ขายต้นละแค่ 250 บาทเท่ากับต้นเล็กเลยนะคะ แต่เรามีน้อยนะคะ มีแค่100กว่าต้น มีแค่ตรงที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยแค่100กว่าต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่มาแรกๆใหม่ๆเลย เราก็เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนถุงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ จะเปลี่ยนตั้งแต่เดือนเมษาต้นเดือนเมษาแต่พอดีน้ำเราไม่มีนะคะ น้ำแห้งหมดเลย ปีนี้ฝนแล้งยาวกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาขายเป็นถุงเบอร์ 10นะคะ แค่ 250 บาทเองลูกค้าดูนะคะ ต้นโตมากแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บก็จะเป็นต้นละ 500 บาทเลยนะคะ ดูนะคะ พุ่มโตมากแล้ว ลูกค้าจะได้พุ่มแบบนี้ไปเลยนะคะ 1 ต้น เนี่ย ถ้า 1 ต้นก็จะได้แบบนี้ไปเลยดูนะคะ มีกิ่งเยอะแบบนี้ ต้นทรงจะอยู่แบบนี้เลยนะคะเนี่ย 1 ต้นนะคะ อันนี้ก็คือ 1 ต้นนะคะ ถ้าลูกค้ารับชุดนี้ต้นละ 250 บาทนะคะ มีแค่ 100 กว่าต้นนะคะ ชุดนี้ถ้ารับไปก็มีแค่100กว่าต้น ใครต้องการก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรับแบบ 100 ต้นนะคะ มี100กว่าต้น รับ 100 ต้น เราแถมให้ลูกค้าไปเลย 5 ต้นนะคะ มีแค่นี้นะคะ ดาวไม่อยากแบบรอราคาแบบนู้นนะคะ ก็คือ 100 ต้น แถมฟรีให้ 5 ต้น เท่ากับได้ไป 100 ต้น แต่ เท่ากับได้ไป 105 ต้น แต่จ่ายเงินแค่ 100 ต้นเท่านั้นนะคะ 105 ต้น จ่ายเงินแค่ 25,000 บาท ลูกค้าจะได้ไป 105 ต้นนะคะ แถมไป 5 ต้นนะคะ ค่าส่งนะคะ 100 ต้นก็จะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ไปนะคะ ค่าส่งกรงอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะ ใส่ไป 105 ต้นนะคะ ลูกค้าดูนะคะ สวยมาก ถ้าใครสนใจชุดนี้นะคะ อยากได้ชุดนี้นะคะ ต้นไม้พุ่มกระโดงสวยแบบนี้ดูนะคะ นี่กระโดงล้วนเลยกระโดงแบบสวยมากด้วยหมอนทองแคระดูนะคะ หมอนทองแคระดูนะคะ เนี่ยแตกยอดกำลังแทงยอดนะคะ แตกยอดสม่ำเสมอนะคะ ตอนนี้แทงยอดอีกแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ยอดแก่ไม่มีนะคะ ทุเรียนของประเทศอินโด ดูลำต้นนะคะ สวยมากโคนต้นนะคะ โตมากบึกมากทุกต้นเลยแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ใครต้องการ 100 ต้นรีบโทรเข้ามาด่วนเลยนะคะ ใครต้องการ 100 ต้นเราแถมให้ 5 ต้นนะคะ ใครต้องการเป็นหลักร้อย 100 ต้นแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาด่วนทักไลน์เข้ามาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวต้นไม้ไม่พอนะคะ ถ้าลูกค้าที่แบบเข้ามา 40 50 30 ต้นแล้ว ลูกค้าที่ต้องการรับเต็ม 100 ต้นได้แถมไป 5 ต้นเนี่ยอาจจะได้ไม่พอนะคะ ต้นไม้หมดนะคะ ต้นไม้จะมีไม่ครบต้องขายแบบปลีกแบบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการแบบชุดแถม 100 ต้นแถม 5 ต้น ดูคลิปแล้วรีบเข้ามาด่วนเลยนะคะ ลูกค้าจะได้แถมไป 5 ต้นนะคะ 100 ซื้อ 100 ได้ฟรีไป 5 ต้นนะคะ ซื้อ 100 ได้ไป 105 ต้น จ่ายเงินแค่ 100 ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการแบบเต็มจำนวน 100 ต้น ต้นแถม 5 ต้น 100 ต้นแถม 5 ต้น รีบโทรเข้ามาด่วนเลย หลังจากที่ดูคลิปแล้ว หรือแจ้งทางไลน์ด่วนเลยว่ารับหมอนทองแคระ ชุดโปรลดนะคะ แถม 5 ต้นชุดนี้นะคะ รีบแจ้งด่วนเลย เดี๋ยวต้นไม้จะลูกค้าเขารับไปแบบ 20-30 แล้วจะได้ไม่ครบ 100 จะไม่ได้ต้นแถมนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบแจ้งด่วนเลยนะคะจะถ้า 100 ต้นเนี่ยเราจะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ไปนะคะ ค่าส่งตรงนะคะ 2,300 บาททั่วประเทศนะคะ ลูกค้าดูนะคะนี่สวยมากเลยนะคะพุ่มแบบโตมากเลย ถ้าเปลี่ยนเข่งก็เข่ง 1,000 บาทแล้วนะคะ ถ้าเปลี่ยนถุงก็ถุงละ5ต้นละ 500 บาทแล้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนถุงเลย แต่ระบบน้ำของเรามีไม่พอ เปลี่ยนถุงแล้วมันขายไม่ได้ เปลี่ยนถุงเบอร์ 14 แล้วต้องรอให้ระบบรากเดินเต็มถุงก่อน ต้องรอประมาณเดือนกว่านะคะ ทีนี้น้ำเราไม่พอ น้ำต้องบรรทุกมาแบบนี้เลยรดต้นไม้นะคะ ตอนนี้ต้องซื้อน้ำรดต้นไม้แบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เปลี่ยนถุงไม่ได้นะคะ ถุงชุดไหนที่สวยที่เก็บไว้สวยเสียดายขนาดไหนก็ต้องเอามาขายแบบนี้แล้วนะคะ ขายราคาแบบโละขายราคาแบบต่ำแบบนี้แล้วนะคะ ชุดนี้สวยมากจริงๆอ่ะไม่อยากขายเลย อยากเก็บไว้เปลี่ยนถุงเบอร์ 14 อยากเก็บไว้เปลี่ยนเข่งนะคะ จะได้ขาย 500 บาทได้ขาย 1,000 บาท แต่ตอนนี้เก็บไว้ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเปลี่ยนถุงเปลี่ยนเข่งแล้วต้องใช้น้ำเยอะในการรดนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนภาชนะที่โตกว่านะคะ ต้องใช้น้ำเยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่สนใจชุดนี้นะคะ 250 บาทนะคะ ไซส์ 90 ถึง 1 เมตรชุดนี้เลยนะคะ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ด่วนเลยนะคะ ว่ารับหมอนทองแคระชุด 105 ต้นนะคะ 105 ต้นชุดนี้จ่ายเงินแค่ 100 บาทถ้วนนะคะ หรือที่ถ้าลูกค้าท่านไหนแบบไม่รับ 100 ต้นไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ ซื้อปลีกก็ได้250 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นละ 250 บาท รับกี่ต้นก็ได้นะคะ รับกี่ต้นก็ได้ ไม้สวยมากไม้โตมากชุดนี้ จริงๆอยากให้ได้ไปเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการปลูกเป็นร้อยต้นเนี่ยอยากให้ได้ไป อันนี้แค่1ต้นดูนะคะ พุ่มโตมากแล้วนะคะ สวยมากแล้วดูนะคะเนี่ยอยากให้ได้ไปเลยนะคะ ถ้าใครต้องการชุดนี้ก็เข้ามาด่วนเลย ปลูกแล้วจะมองเห็นเป็นสวนทุเรียนเลย ปลูกแล้วจะเห็นเป็นต้นไม้เป็นพุ่มแบบนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่าเราปลูกยืนอยู่แบบนี้ก็จะเห็นเป็นพุ่มแล้ว จะได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้ถึงจะเห็น แต่อันนี้คือต้นโตแบบพร้อมดูแล้วนะคะ ปลูกแล้วเห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มสวยแล้วนะคะ เนี่ยต้นละ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วอยากสอบถามเพิ่มเติม โทรเบอร์กรองเข้ามาหาดาวได้เลยนะคะ ต้นละ 250 บาท มีจำนวน100กว่าต้นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ไม่ใช่แคระอินโดชุดนี้เป็นหมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระต้นเตี้ย ปลูกไปประมาณปีกว่าให้ผลผลิตแล้วนะคะ ชุดนี้ต้นไม้จากประเทศอินโดนีเซียของแท้เลย ร้านเกษตรยุคใหม่ไปรับมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ ขาย 250 บาท ขายต่ำกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้เราเดินทางมาไกล ชุดนี้นะคะ เอามาเลี้ยง 3-4 เดือนแล้วด้วยนะคะ ต้นไม้แบบสูง 1 เมตรแล้วพุ่มสวย แตกพุ่มเต็มพุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ดูนะคะ สวยมากแล้วด้วยนะคะ 250 บาทถูกมากเลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนถุงแล้วก็ 500 บาท เปลี่ยนเข่งแล้วก็ 1,000 บาท ชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบแจ้งด่วนได้เลย มีแค่100กว่าต้นนะคะ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกอย่างไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ เพราะว่าเก็บเงินปลายทางของถึงยาล่าช้า ทางร้านเราจะส่งหลายช่องทางไม่มีเวลาเช็คยอดด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันเลยนะคะ ชุดนี้ใครต้องการก็เข้ามาสั่งซื้อได้ด่วนๆเลยนะคะ ไม้มีแค่100กว่าต้นนะคะโพสไปแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ ถ้ามา100ต้นท่านเดียวนะคะ จบเลยนะคะ ตาก็คาดว่าถ้าขายปลีกก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าที่เข้ามานะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้ก็หมดแล้ว หรือว่าแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็หมดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็รีบเข้ามาด่วนเลย จะได้ไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ ปลูกได้ ทุกสภาพอากาศร้อนแบบนี้ก็ยังอยู่ได้ ไม่ได้รดน้ำมา 5 วันก็อยู่ได้เครนโดนะคะ ที่นี่ก็ขาดแคลนน้ำทุเรียนแบบขาดแคลนน้ำมากเลย ไม่ได้รดทุกวันนะคะ เพราะน้ำเราต้องซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ บรรทุกถังซื้อแบบนี้เลย บ่อแห้งหมดแล้วกี่บ่อกี่บ่อก็แห้งนะคะ เพราะว่าร้อนมากแล้งมากแล้งมา 5-6 เดือนแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดนี้ก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ